ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเปิดประตูสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีแห่งความเปลี่ยนแปลงและโอกาสทอง ที่จะนำพาท่านไปสู่ความมั่งคั่งและความสำเร็จ ในปีนี้ พลังแห่งดวงดาวและจักรวาลกำลังส่งผลอย่างมากต่อเส้นทางการเงิน การลงทุน และความสำเร็จในชีวิต หลายคนอาจได้พบกับช่องทางใหม่ๆ ในการสร้างรายได้ ในขณะที่บางคนอาจต้องเตรียมตัวรับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ศาสตร์แห่งดวงชะตาและตัวเลขจะช่วยชี้นำเส้นทางที่เหมาะสม เพื่อให้คุณสามารถวางแผนและตัดสินใจได้อย่างมั่นใจในทุกย่างก้าว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่เพียงแต่จะเป็นปีแห่งโอกาส แต่ยังเป็นปีแห่งการเรียนรู้และพัฒนาตนเองในทุกมิติ มาร่วมกันค้นหาคำตอบที่ซ่อนอยู่ในดวงดาว และเปลี่ยนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กลายเป็นปีที่คุณกลายเป็นเศรษฐีในแบบของคุณ ห้าราศีมีดวงเศรษฐีปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงรวยฟ้าประทาน การงานสำเร็จรุ่งเรือง หมอดูชื่อดังหลายสำนักได้ออกมาเปิดเผย ห้าราศีที่มีโอกาสเป็นเศรษฐีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เผยมีเกณฑ์ดีประสบความสำเร็จ ดวงการงานมีโอกาสส้มหล่น รวยได้แบบฟ้าประทาน มีราศีใดและแต่ละราศีรวยจากอะไร ราศีมีน มีความโชคดีกับความดวงเฮงตั้งแต่ต้นปี มีชื่อเสียงโด่งดังตามมาติดๆ กับไม่ว่าจะประกวดหรือแข่งขันอะไรก็ตาม มีสิ่งที่ดี ร่ำรวยถูกรางวัลที่หนึ่ง รางวัลใหญ่ๆจะได้ดี มีความสุขที่สุด จึงจัดเป็นอันดับที่หนึ่งมาแรงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราศีสิงห์ จะประสบความสำเร็จเรื่องของการงานอสังหาริมทรัพย์ ส่งเสริมเรื่องการต่างประเทศ เด่นเป็นพิเศษ เป็นเศรษฐี ราศีมังกร ชาวราศีมังกรมีพรสวรรค์กับการหยิบจับการงาน การประกวด มีงานใหญ่ๆเข้ามา การเรียนดีเด่น ราศีตุล ต่อให้ทำงานอยู่ในบ้านก็มีโอกาสขยับขยาย มีโชคดีกับการรับผิดชอบหน้าที่การงาน รวมถึงเรื่องการเมือง ราศีสุดท้ายได้แก่ชาวราศีธนู ที่มีโอกาสเป็นเศรษฐี ราศีธนูเหนื่อยหน่อยตั้งแต่ต้นปี มีจุดเปลี่ยนแปลงต้องรับผิดชอบแบบส้มหล่น มีโอกาสรวยแบบฟ้าประทาน ตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินใหญ่ๆเข้ามา ค้าขายร่ำรวย อย่างไรก็ดี มีทั้งสิ่งที่ต้องระวังรวมทั้ง สิบสอง ราศีที่ทั้งดีและที่ต้องรอบคอบ เพราะมีดวงร้ายและรุนแรงในปี สองพันห้าร้อยห หกสิบแปด ต้องระวังและทำบุญตั้งแต่บัดนี้ ให้ชาว สิบสอง ราศีได้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบ้านเมือง เช่น ศาลหลักเมือง บริจาคทานให้กับคนที่ตกทุกข์ได้ยาก คนเจ็บไข้ได้ป่วย คนป่วยตามโรงพยาบาล โรงศพมูลนิธิต่างๆที่อยู่ใกล้บ้าน รวมถึงวัดและสถานที่ตามศาสนา ตามหลักความเชื่อของตนเองจะดีที่สุด และในต้นปีหน้ามีดวงการเงินดีขึ้นของสามวันเกิดที่จะมีโชคอีกด้วย ดวงคนเกิดวันอาทิตย์ การงานใช้ชีวิตแบบสบายๆ มีการงานเข้ามาตลอด รวมถึงใครที่ยังเป็นวันหยุดก็ได้เที่ยวพักผ่อนพร้อมครอบครัว การทำงานบ้าน ใครที่รอการงานอยู่จะมีคนช่วยเหลือ การเงินรู้จักค่าของเงิน ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินมา มีโชคลาภดวงดีกับรหัส เอ ที เอ็ม ให้โชค ดวงความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ ครอบครัวสำคัญที่สุด ลูกหลานบริวารช่วยเหลือกัน ทำให้ได้ดี เป็นครอบครัวที่มีความสุข คนโสด พบรักกับคนอายุน้อยกว่า สุขภาพ ดูแลและเอาใจใส่ตัวเองที่สุด คนเจ็บป่วยจะมีอาการดีขึ้น คนเกิดวันจันทร์ การงานมีความกังวลเรื่องของการงานบ้าง เตรียมพร้อมกับการหางานใหม่ในอนาคต แต่บางครั้งใครที่ยังสู้ไหวก็ยังสู้ต่อไป การเงินมีรายจ่ายเต็มไปหมด ทุกสิ่งทุกอย่างต้องว่ากันไปทีละอย่าง การเคลียร์หนี้สิน แต่มีโชคลาภกับสามตัวท้ายหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ให้โชค ความรักต้องช่วยเหลือกันทำทุกสิ่งทุกอย่าง มีความขัดแย้งกันบ้าง แต่ก็พยายามจะปรับความเข้าใจ คนโสดจะมีคนเข้ามาเป็นผู้ใหญ่ผิวขาวเจ้าเนื้อ สุขภาพมีอาการเจ็บคอมีเสมหะ หรือการไม่สบาย ต้องพักผ่อนรวมถึงการหาหมอ คนเกิดวันอังคาร การงานจะมีงานเข้ามาอยู่เสมอ มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกับผู้คนในหมู่มาก มีลูกค้ามาก สำหรับใครที่เปิดกิจการของตนเอง ต้องอาศัยบริวารช่วยเหลือ การเงินเก็บเล็กผสมน้อยจะเป็นก้อนใหญ่มากขึ้น มีโชคลาภดวงดีกับอายุวันเดือนปีเกิดของลูกหลานให้โชค ความรัก การปรับความเข้าใจในเรื่องของความรักที่มีปัญหากันมาก่อน และจะทำให้ดีมีความสุขขึ้น คนที่อยากมีลูกจะสมหวัง คนโสดมีโอกาสพบรักกับคนอายุน้อยกว่า สุขภาพเกี่ยวข้องกับการทำศัลยกรรมความสวยความงาม คนเกิดวันพุธกลางวัน การงานมีความคิดสร้างสรรค์ในเรื่องของการงาน ปรับทุกสิ่งทุกอย่าง โครงสร้างของการงาน การแก้ไข หรือการเรียนรู้เพิ่มขึ้น การเงินมีให้ใช้อยู่ตลอด มีการซื้อทรัพย์สินเพิ่มขึ้น หรือซื้อโทรศัพท์ รวมถึงการซ่อม มีโชคลาภดวงดีกับใบบิลใบเสร็จเซเว่นให้โชค ความรักยังคงเรื่องของความกังวลใจที่จะต้องช่วยเหลือกัน และจะดีขึ้นเองตามกาลเวลา คนโสดจะพบรักกับคนที่เคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว สุขภาพ ความดันวิงเวียนศีรษะรวมถึงการหาหมอรักษาตัวเกี่ยวข้องกับผิวพรรณ คนเกิดวันพุธกลางคืน การงานมีความรับผิดชอบสูง ได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่และการได้รับความช่วยเหลือจากแฟนคลับลูกค้ามากมาย จะมีชื่อเสียงในสิ่งที่ทำ การเงินละเอียดถี่ถ้วนทุกสิ่งทุกอย่าง การซื้อขายแลกเปลี่ยนจะเป็นไปดั่งที่ใจคิด มีโชคลาภกับสามตัวท้าย หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ให้โชค ความรัก การตัดสินใจพากันไปเที่ยวพร้อมครอบครัว รีบไปรีบกลับ คนโสดมีโอกาสพบรักกับข้าราชการรวมถึงคนในเครื่องแบบ สุขภาพ ต้องระวังอุบัติเหตุ ห้ามใจร้อน รวมถึงการไม่ประมาท ให้ทำบุญตามสถานที่เคารพนับถือ คนเกิดวันพฤหัสบดี การงานการถูกบังคับให้ต้องรับผิดชอบอะไรเพิ่มขึ้น รวมต้องหาลูกค้ามากขึ้น เพื่อที่จะให้การงานผ่านพ้น บางคนมีดวงเดินทางต่างประเทศเพราะความจำเป็น การเงิน การกดบัตรเครดิต หรือต้องพึ่งสถาบันการเงิน การจำนำสิ่งของ รวมถึงขายทรัพย์สินออกไปก่อน จะมีโชคลาภกับรหัส เอ ที เอ็ม ให้โชค ความรักยังคงมีปากเสียงกัน หรือการรับทุกสิ่งทุกอย่าง ใช้กาลเวลาจะดีขึ้นเอง คนโสดมีโอกาสพบรักกับชาวต่างชาติ สุขภาพ ระบบทางเดินหายใจ หายใจติดขัด แน่นหน้าอก รวมถึงกรดไหลย้อน คนเกิดวันศุกร์ การงาน การงานเข้ามาตลอดต้องรับผิดชอบหลายอย่างพร้อมกัน แต่ก็ยังมีความสุข เพราะบางครั้งสิ่งที่ทำยังไม่ต้องเร่งด่วน ต้องวางแผนทุกสิ่งทุกอย่าง ใช้เวลาวันหยุดพักผ่อนให้คุ้ม และเดี๋ยวค่อยกลับไปทำงาน การเงินซื้อความสุขทุกสิ่งทุกอย่าง เดินทางไปห้างสรรพสินค้า ซื้อของจำเป็นไว้ในตู้เย็น มีโชคลาภบ้านเลขที่ให้โชค ความรัก พาครอบครัวไปเดินเที่ยว และดูหนังฟังเพลง คนโสด มีโอกาสพบรักในขณะเดินทาง สุขภาพ แข็งแรงดูแลเอาใจใส่ตัวเองเป็นที่สุด ความสมบูรณ์ทุกเรื่องทุกอย่าง คนเกิดวันเสาร์ การงาน การเพียรพยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อให้มีงานเข้ามา มีความกระตือรือร้นจะขวนขวายและการเรียนรู้เพิ่มขึ้น การเงิน มีทั้งได้รับและจ่ายออกไป มีโชคลาภดวงดีกับบ้านเลขที่ให้โชค ความรัก ช่วยเหลือกันทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้ครอบครัวมีความสุข คนโสด มีโอกาสพบรักแต่ยังไม่ถูกใจ สุขภาพ มีการปวดเมื่อยต้องระวังในเรื่องของกล้ามเนื้อ ห้ามยกของหนัก ขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ติดตามรับฟังคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเลขเสริมดวงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ